สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ไปงานเกษตรมทสมา หรือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเนาะไปสะดุดตากับไม้ต้นหนึ่งที่เป็นไม้ในดวงใจของเรานะคะ ต้นนี้ชื่อต้นหมอกบ่อวายหรือจอกบ่อวายนะคะ เป็นไม้ที่พบเยอะทาง ชายป่า แถบ ภาคอีสานอาจจะมีทุกภาคหรือเปล่าฮะ คือบริเวณชายป่าดงดิบ ที่มันไม่ได้มีต้นไม้หนาแน่นนะคะ แล้วก็มีน้ำ มีน้ำซึมๆนองๆอยู่เราก็จะพบต้นนี้เห็นอยู่ทั่วๆไปนะคะ เขาว่ามันเป็นไม้ตระกูลหยาดน้ำค้าง เป็นพืชกินแมลงนะคะ ขนเล็กๆของเขาเนี่ยจะสามารถดักจับแมลงได้ เป็นไม้ในฝันต้นหนึ่งของเราเลยยิ่งเจอในธรรมชาตินะ เขาน่ารักมาก เป็นไม้ที่ น่ารักมาก แต่เราไม่คิดว่ามันจะปลูกได้นะ กระถางนี้เราได้มาในราคาบาท เขาบอกว่าเขาเอามาจากธรรมชาติ แล้วก็มาเพาะเองในแดดร้อย ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นไม้แดดร้อยได้นะ แต่ก็ลองดู 30 บาท แล้วเขาทำน่ารักมาก มีแบบเป็นกระถางเซรามิกเล็กๆน่ารักด้วยนะ และการขยายพันธุ์ของเขาเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาแบ่งตัวเหมือนอะมีบาหรือเปล่า หรือว่า ละออง เกสรปลิวไปแล้วก็เกิดมา ลองดูซิว่าต้นนี้จะได้กี่วัน สรรพคุณทางยาของเขานะคะ ทางภาคอีสานเนี่ยใช้ ต้นแห้งต้มกินแก้อาการท้องมาร ท้องมารก็คือตับโตจากตับแข็งนั่นแหละ แต่เราว่าด้วยความที่เขาเป็นไม้ใกล้สูญพันธุ์อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆก็ลองใช้ตัวอื่นเนาะ หรือถ้าใครไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีไม้ต้นนี้ เราก็ไม่ต้องไปกระเสือกกระสนหาหรอกค่ะ ก็ลองใช้ตัวอื่นดู จริงๆมันต้องมีสมุนไพรอะไรหลายๆอย่างที่รักษาโรคพวกนี้ได้อยู่ อาจจะเอาเป็นตำรับของวัดคำประมงก็ได้นะคะ อันไหนที่มันหายากใกล้สูญพันธุ์เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก ก็เอาไว้ดูเป็น ความรู้แล้วก็ความสวยงามไป ต้นนี้นะคะ หมอกบ่อวายหรือจอกบ่อวายค่ะ ก็ลืมบอกไปนะคะ ใครที่อยากไปงานเกษตรมทส จัดตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 11 ก็คือถึงพรุ่งนี้เนาะ ก็มี สินค้าต่างๆให้ได้เลือกชมกันเยอะมาก แล้วก็ มีต้นนี้อยู่ร้านแรกเลย เป็นร้านขายต้นกระบองเพชร น้องคนขายก็น่ารักมากๆ ใครเดินทางมาตอนนี้ก็ยังทันนะคะ มีถึงพรุ่งนี้เนาะ งานมีถึงวันพรุ่งนี้ ของมีไม่เยอะ แต่ว่าก็ครบถ้วน ทั้งของกินของใช้แล้วก็ ต้นไม้นะคะ